สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับพี่อิ่มบุญเช่นเคยนะ พี่อิ่มบุญเนี่ยนะ ก็อยากจะบอกว่าอิ่มบุญเนี่ยแต่งตัวสวยเหมือนเดิมเลยอิ่มบุญก็อยากจะบอกว่าอิ่มบุญซื้อแพ็คใหม่นั่นเองนะตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็นะ สวยมากเลยอยู่ในร้านช้อปปิ้งนี้เลยแหละ น่ารักมากๆเลยแหละนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูแพ็คนี้กันเลยจ้าไปดูเลย แพ็คนี้เนี่ยนะก็อาจจะมันขึ้นมาช้าๆหน่อยนึงก็ต้องดูก่อนนะคะ นี่ไงแพ็คนี้เลย แพ็คไหนเนี่ยอิ่มบุญก็จะซื้อซื้อแพ็คนี้แหละ ถ้าเราจะกลับมาเนี่ยนะเราก็แค่กดเป็นขีดถูก แต่ว่าถ้าเราไม่อยากกลับมาเราก็กดกลางกระบาดนะจ๊ะ แพ็คนี้เนี่ยนะน่ารักมากๆเลยแหละ มีเสื้อผ้าอะไรสวยๆเยอะแยะมากมายเลยแหละจ้าทุกคน เดี๋ยวเรามาดูในร้านนี้กันเลยจ้า ไปกันเลยนะ ไปดูกัน ร้านนี้นะก็เป็นร้านเสื้อผ้าเสริมสวยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ไงล่ะ ร้านเสื้อผ้าสวยๆอะไรแบบนี้แล้วก็แค่เข้ามาดูแค่นี้เองแหละ ร้านเสื้อผ้าอะไรแค่นี้แหละ ร้านเสื้อผ้าสวยมากมาย นี่ไง ว้าว ดูสวยเหมือนกันนะเนี่ย แถมมีรองเท้าด้วยแฮะ แล้วก็ว้าว มีอันนี้ด้วย เฮ้ย มันดูน่ารักไหมอะคะทุกคน ถ้าน่ารักนี่นะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ๊ะ ว่าสวยไหมนะ เอ๊ะแต่ว่านะ อืม เราคิดว่านะ โอ้ ตรงนี้มันก็สวยดีออกนะว้าว สวยมากเลย โอ้ มีที่แต่งหน้าด้วยนี่นา ขอแต่งหน้าหน่อยสิ โอ้สวยจังเลย เราขอใช้อันนี้หน่อยสิ โอเค ว้าว สวยจังเลยอะเฮ้ยแล้วก็นะ โอ้โห สวยที่สุดเลยอะ มีอะไรน่ารักเยอะแยะมากมายเลย อืม เดี๋ยวมาดูทางนี้สิ โอ้ ตรงนี้จะเป็นโซนที่เป็นมีผมแล้วก็มาดูทางนี้สิ แล้วก็นะ นู่นมีเป็นรูป โอ้ มีสร้อยคอด้วย เดี๋ยวถอดก่อนดีกว่า อืม โอเค มาก แล้วก็ โอ้ มีเสื้อ นี่ อันนี้คือของที่ อันนี้ก็มีอ่ะกำไลข้อมืออย่างนั้นเหรอ อุ้ย สวยจังเลยอ่ะ แล้วก็นะ ขอดูหน่อยสิ โอ้ มีรองเท้า มีรองเท้าที่สวยมากเลยแหละ แล้วก็นะ นี่ไงที่เราใส่กิฟต์ อืม กิฟต์แล้วก็นะ เดี๋ยวเราขอดูตรงนี้หน่อยสิ โอ้โห สวยมากๆเลยนะโอ้โห สวยมากๆเลย เราขอมาดูทางนี้สิ ทางนี้เนี่ยนะ ก็มันอาจจะโล่งหน่อยนะคะ เพื่อนๆทุกคน อิ่มบุญเนี่ยนะ ก็อยากจะบอกว่าร้านเสื้อผ้าเสริมสวยอันนี้เนี่ยนะ มันน่ารักมากๆเลย แถมมีแต่งหน้าที่เป็นแพ็คนั้นอีกอ่ะ โอ้โห สวยที่สุดเลย โอ้โห ถ้าตรงไหนสวยเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมบอกอิ่มบุญด้วยนะจ๊ะอย่าลืมบอกกันด้วยนะ อืมโอเคจ้าโอเคต่อไปนี้อิ่มบุญก็อยากจะรู้ว่า งานเสื้อผ้าตรงนี้เนี่ยนะมันจะสวยมากแค่ไหนเนี่ยโอ้โหอยากจะจัดแต่งตรงไหนมากมายเนี่ยอย่าลืมบอกอิ่มบุญมาด้วยนะจ๊ะงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะอิ่มบุญก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย